สวัสดีครับ วิธีเพาะเมล็ดในแปลงทำอย่างไรให้ปลอดภัย จากสัตว์มากินเมล็ดครับ เรามาดูวิธีปลูกเพาะเมล็ดอะโวคาโดในแปลงเลยครับ วิธีนี้ครับ ครับนี่คือเมล็ดอะโวคาโดที่เรากินเมล็ดอะโวคาโดเรามากินแล้วเราจะเอาเมล็ดนี้มาแช่น้ำลงสักครึ่งหนึ่งประมาณนี้ครับ แล้วก็เรามาปั้นโคกอย่างนี้ครับ เพื่อเราจะเพาะปลูกเป็นเป็นของพื้นเมืองเลยในแปลง ต่อไปก็เรามาเสียบยอดอีกทีหนึ่งครับอะโวคาโดสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์แฮสที่ซื้อมาจากในห้างครับ แช่น้ำก่อนครับ ก่อนปลูกมันจะได้งอกเร็ว แตกแตกเลยครับ แตกประมาณนี้ครับเร็ว เรามาปลูกกันเลยครับ ให้ออกทำโคกไว้ ปรับปรุงดิน แล้วก็เรามาตั้งเมล็ดเลยครับ เพาะเมล็ดในแปลงเลยครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมตั้งอย่างนี้นะครับ ให้ได้ครึ่งหนึ่งของเมล็ดครับ ตั้งอย่างนี้ครับ หลังจากนี้ก็ใส่ถุงครับ เพื่อไม่ให้สัตว์อะไรรบกวนครับ มาถุงนี้ครับเราปักไม้สามเหลี่ยมสามต้น มันจะออกลักษณะนี้ครับไม่อ่าประมาณนี้ครับ จะได้ประมาณนี้ครับ เราป้องกันหนูอะไรมามาแคะกินเมล็ดของเราปลูกครับ ก็ได้ระดับแล้ว เราต้องรดน้ำทีหนึ่งครับ วิธีเพาะเมล็ดในแปลงให้ปลอดภัยจากหนูสัตว์มากิน เราลงในแปลงเลยครับ เพื่อความปลอดภัยเมล็ด เนื่องจากเมล็ด อะโวคาโดในภาคใต้หายากมากครับ นี่ก็เรามาปลูกลงในแปลง เพื่อได้ผลดีเราเก็บไว้ ถึงเวลาออกออกดอกออกผลก็ถ้าไม่ดีเรามาเสียบยอดอีกทีหนึ่งครับ นี่ก็วิธีที่เราทำอยู่ในแปลง นี่ครับ เราทำกั้นไว้ไม่ให้สัตว์เข้าไป ทำอย่างนี้ครับ เรากั้นไว้เอากระสอบ ปักไว้สี่เหลี่ยมก็ได้สามเหลี่ยมก็ได้ วางเมล็ดข้างใน แล้วก็เราเอา ดินมากลบข้างๆ เพื่อสัตว์เขาไม่ได้ครับ ประมาณนี้ครับ ปลูกในแปลงให้ปลอดภัยจาก สัตว์ หลังจากนี้ก็ เรามารดน้ำ เรารดน้ำด้านนอกก่อนครับ แล้วก็เรารดด้านใน เพาะแล้วเราต้องมาดูว่า ดินของเราแห้ง ต้องรดน้ำทุกวัน ถ้าเรายกโคกแบบนี้เรารดน้ำเยอะก็ได้ ไม่อมน้ำครับ น้ำไม่ขังครับ ถ้าจะให้ปลอดภัยอีกทีหนึ่งเราก็ ปิด ข้างบนด้วยครับ เพาะเมล็ดอะโวคาโดในแปลง ทำประมาณนี้ครับให้ปลอดภัย ก็ส่วนบนก็เราจะปิดประมาณนี้ครับ เราปิดให้เปิดได้ครับ เวลาเราจะรดน้ำก็แกะเชือกออก แล้วก็รดน้ำข้างใน สำหรับคลิปทำเพาะเมล็ดในแปลงให้ปลอดภัยก็เพียงเท่านี้ก่อนครับ ต่อไปก็เราจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่างอกผลสำเร็จหรือเปล่าครับ Avocado ทัดบี Avocado บัคเนีย Avocado Hass Avocado คิวบา Avocado พินเคอร์ตัน Avocado ปินเตอร์สัน Avocado บุชเจ็ด